สวัสดีครับ ผมหมอท้อปนะครับ หรือแพทย์จีนกิตติวัฒน์ หรรษานะครับ ประจำอยู่ที่หัวเฉียวสาขาศรีราชานะครับแผนกทุยหนาและกระดูก เราก็เข้าเรียนผ่านมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็เป็นหลักสูตรร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติกับมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนเซี่ยงไฮ้นะครับ หรือว่าช่างไห่จงเย่าต้าเฉยนะครับ หลังจากนั้นพอจบการศึกษามาก็ได้เข้ามาทำงานที่หัวเฉียวนะครับ แล้วก็ศึกษาต่อนะครับที่ประเทศจีนก็คือซานซีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดกระดูก เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาในแผนกทุยหนาครับ เรื่องของการรักษาโรคกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นครับผม โรคที่พบได้บ่อยนะครับ แล้วก็รักษาแล้วเห็นผลดีนะครับ เป็นกลุ่มของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ ตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยจะได้ผลดีมากเลย จากคนที่ปวดมากๆ ต้องนั่งรถเข็นก็สามารถที่จะกลับมาเดินได้นะครับ แล้วก็ในกลุ่มของคนที่เป็นลักษณะของสโตรกนะครับ ฟื้นฟูหลังจากที่เป็นสโตรกก็ได้ผลดีนะครับ ก็สามารถที่จะรักษาในส่วนนี้ได้ รักษากล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อกลับมาทำงานได้อย่างดีแข็งแรง แล้วก็ระบบประสาทกลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงข้อไหล่อักเสบยึดติดรองช้ำนิ้วล็อก แล้วก็ยังมีเรื่องของกระดูกสันหลังคดนะครับ ถ้าสมมุติว่ามารักษาทางนี้ก็สามารถที่จะบรรเทาอาการได้ดี แล้วก็ในผู้ใหญ่เนี่ยถ้าสมมุติคดเยอะเนี่ยก็สามารถป้องกันไม่ให้คดเพิ่มไปกว่านั้นได้ครับผม ผมขอเล่านิดนึงแล้วกัน คือตอนนี้ผมมาส่งใบสมัครนะครับรองผู้อำนวยการเนี่ยเขาก็ถามผมว่าเนี่ยใบสมัครเยอะแยะเลยเนี่ยทำไมผมถึงต้องเลือกรับคุณเข้ามาทำงาน มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะแสดงว่าที่เนี่ยมีคนที่ต้องการอยากที่จะเข้ามาร่วมงานเยอะแยะมากมายเลย ผมรู้สึกว่าการที่ได้เข้ามาทำงานที่เนี่ยมันเป็นเกียรติ เพราะว่าการที่เข้ามาทำงานที่เนี่ยไม่ได้เข้ามาง่ายนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเลือกที่ที่มีคุณภาพที่ดีก็ต้องคัดคนที่มีคุณภาพที่ดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าหัวเฉียวเนี่ยเป็นที่หนึ่งในด้านศาสตร์การแพทย์แผนจีน แล้วมีระยะเวลาที่เปิดเนี่ยถือว่านานกว่าที่อื่นเลยครับ เป็นจุดตั้งต้นของศาสตร์การแพทย์แผนจีนที่หลั่งลากลึกอยู่ในประเทศไทย นี่เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ผมได้เข้ามาร่วมงานกับหัวเฉียวการแพทย์แผนจีนที่นี่นะครับ คนไข้หลาย ๆ คนเนี่ยน่ารักมาก ผมรู้สึกว่าการที่รักษาไปเนี่ยไม่เหมือนคนไข้เลยครับ รู้สึกว่าเหมือนพอรักษากันไปรู้จักกันเหมือนเป็นญาติเราคนหนึ่ง ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจเวลาที่เรารักษาเขาแล้วเขามีความสุขเขาหายจากโรคแล้วก็เหมือนได้รู้จักกันเหมือนเป็นครอบครัวครับผม หลักคิดในการทำงานของผมเนี่ยหนึ่งคือต้องสบายใจก่อน ไม่ใช่แค่คนไข้สบายใจ หมอก็ต้องสบายใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราสบายใจเราเป็นกันเอง คนไข้ก็สามารถแสดงความเป็นตัวเองและพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองเป็นได้อย่างเต็มที่ทำให้การรักษาเนี่ยเป็นไปด้วยดี เพราะการรักษากายต้องรักษาใจก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้คนไข้ทุกคนเนี่ยเวลามาหาเนี่ยไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ คิดซะว่าเหมือนเราอยู่บ้าน แล้วก็รักษากันดูแลกันเหมือนครอบครัวครับ